คือคือประเด็นมันไม่มีอะไรเลยประเด็นแค่ถามครูแล้วเราก็จะได้กลับมาถามลูกแค่นั้นเองคือมันมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่าครูเองก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ครูอาจจะแบบมีการพูดคุยกับใครหรืออะไรยังไงคือสุดท้ายครูจะต้องเป็นคนตอบเราไม่รู้ไง เราก็เราก็เชื่อมั่นว่าครูไม่ได้เป็นคนส่งให้สื่อแน่นอนไม่ใช่แต่อาจจะมีการพูดคุยกับใครที่ครูไว้ใจ อาจจะเป็นหน่วยงานรัฐหรืออะไรที่ครูไว้ใจแต่การที่พอไปคุยแล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐมีการส่งต่อให้สื่อก็ต้องมาดูว่าการส่งต่อให้สื่อมันทำเป็นกระบวนการเหมือนอย่างที่เราเคยบอกไหมรวมทั้งการที่เข้ามามาดูมามาดูในเรื่องของน้องอะไรเนี่ยมันก็จะโดนผูกและโยงกันได้หมดเลยไงคะและมาผนวกกับรายการที่ออกข่าวเมื่อวานที่คุณกรรชัยเป็นคนอ่านประกาศข่าวคุณก็บอกชัดเจนว่าคุณได้ข้อมูลมาจากพมเช็ดตัวนี้มาจากพมอ่า ถ้ามันไม่ใช่อ่ะคุณก็ต้องไปเป็นพยานในชั้นศาลเพราะคุณพูดเองด้วยปากของคุณมันมีคลิปอยู่นี่ครูสาวเราเปิดให้ทุกคนฟังเลยค่ะ เอออันนี้เรายังไม่ได้คำตอบจากครูทีนะเพราะว่ากำลังนัดที่จะพูดคุยกันอยู่แล้วก็พอดีท่านผอท่านติดธุระก็เลยยังอยู่ในระหว่างการนัดกันอยู่
อันนี้ขอหาแป๊บนะคะ ข้ามไปก่อนนะคะ
อืมอืม มุมมองตรงนี้อ่าน้องจอมมองว่าไงบ้างคะอ่าน้องจอมคุยต่อช่วงครูสาวหาหาคลิป
จริงๆส่วนตัวก็มองว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะเหมือนผมคุยกับใครเนี่ยแล้วแล้วแล้วเราไม่ได้อนุญาตให้เอาข้อมูลเราไปไปให้คนอื่นเนี่ยครับตรงนี้ผมว่ามันมันไม่ถูกต้องนะแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยไม่ก็คือแบบแล้วยิ่งแล้วยิ่งเรื่องของโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลยพ่อแม่ผู้ปกครองจะถามเรื่องการบ้านถามเรื่อง
อืมใช่ใช่
เอ่อกิจกรรมที่โรงเรียนจะทำวันนี้ลูกไปไปเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง ซุกซนไหมร่าเริงไหมมีพฤติกรรมแบบไหนเป็นการไถ่ถามปกติมาก
ใช่ใช่
และเป็นเหตุใดถึงเอาข้อมูลแบบเนี้ยไปไปไปให้ข้างนอก
ปั่นไงคะ มันเป็นลักษณะของการที่เป็นกระบวนการที่สร้างขึ้นมาเพื่อการปั่นถามว่าเรากับคุณครูมีอะไรกันเราก็ไม่ได้มีอะไรกันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรก็คือการแค่การสอบถามมันธรรมดาแค่นั้นเอง
ครับ
ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะครูสาวเปิดนิดนึงค่ะ
ก็ฟังเสียงพอเนาะไม่เอาภาพนะคะ
ทางฝั่งของโซเชียลก็เดือดไม่แพ้กันนะครับหลังเพจอีซอขยี้ข่าวสามครับได้มีการโพสต์ข้อความของแม่เด็กแปดขวบที่ส่งไลน์ไปหาครูประจำชั้นของลูกชายโดยมีการระบุว่าแม่ส่งไลน์ไปข่มขู่ครูประจำชั้นที่เป็นพยานให้กับพมสุราษฎร์จนครูนั้นคิดจะลาออก ซึ่งในแชทที่นำมาเผยแพร่เนี่ยนะครับเป็นเพียงข้อความทางฝั่งแม่เด็กเท่านั้นครับมีเนื้อหาว่ามีเนื้อมีเรื่องหนึ่งที่ขอถามคุณครูค่ะสองเหตุการณ์ที่คุณครูให้การในชั้นศาลคุณครูคิดอย่างไรกับสองเหตุการณ์นั้นคะหนึ่งเหตุการณ์การพาดไม่ให้เด็กเดิน นะสองเหตุการณ์เรื่องหนังสือ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
บอกว่าที่ถามเพราะคุณครูเพิ่งเป็นครูประจำชั้นน้องเพิ่งจะเดือนกว่าๆหรือเปล่าคะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ อ่า คือต่อมานะครับทางเพจเองได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกว่า อะไรเนี่ย ตอนอวสานครูสังคมสุราษฎร์ก็คือแนะนำให้ครูนั้นไม่ต้องไปตอบโต้อะไรกับแม่เด็กอีก
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็คือเอามาบางส่วนเนาะที่จริงอ่ะ ถ้าทุกคนได้ฟังอ่ะข้อความก็เป็นเรื่องปกติ มีสองประเด็นแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเอามาเป็นประเด็นได้ไง
คือข้อความไม่มีอะไรแต่ครูบอก
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุณครูเขาก็คงจะมีคำตอบให้อะค่ะว่าแชทตัวเนี้ยคุณครูได้มีการส่งให้ใครแล้วก
เดี๋ย็ว เดี๋ยวไอ้คลิปนี้ครับคลิปคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปไป ไปขึ้นศาลวันที่สิบแปดกรกฎาคมด้วยครับ
อ่าค่ะ คือตอนนี้เรากำลังจะทำให้เห็นว่ามันโยงกันหมดเลยเห็นไหมคะคือมันโยงกันหมดเลยหนึ่ง
ว่า
หน่วยเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยหน่วยงานราชการอันนี้เราไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกคือพอเราไม่ได้พูดถึงพมส่วนกลางนะคะแต่เรากำลังพูดให้เห็นว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างที่คุณหนุ่มกรรชัยก็พูดถึงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพมสุราษฎร์ นะคะเกิดอะไรขึ้นกับคนผู้ที่ร้อง และด้วยสาเหตุตรงนี้ไงคะเราถึงต้องไปร้องปปชไงให้ให้มาดูแลว่าท่านเป็นอะไรของท่าน การทำงานของท่านเนี่ยท่านทำเพื่อน้องจริงหรือเปล่าหรือท่านทำเพื่อใครตรงนี้ท่านก็ต้องมีคำตอบให้ได้ไงคะ เพราะการทำงานของท่านเนี่ยสองครั้งเนี่ยมันกลายเป็นสองมาตรฐานเลยไม่เหมือนกันเมื่อเดือนธันวาท่านทำอีกแบบหนึ่งนะคะตอนที่มาตรวจสอบเมื่อเดือนธันวาแล้วก็ท่านรัฐมนตรีได้มีการมาแถลงการ กับครั้งที่สองเนี่ยเหมือนที่เราบอกกันละค่ะก็คือมันเป็นคนละรูปแบบกันการเดินเข้ามาสอบถามเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยประเด็นที่คุยเพื่อ อยากรู้ข้อมูลที่เป็นความจริงแต่มันเริ่มต้นด้วยประเด็นเรื่องของพิธีกรท่านนี้เลยค่ะเดินเข้ามาปุ๊บ มีการเหมือนกับว่าประมาณว่าทำไมน้องถึงไปพูดถึงพิธีกรท่านนี้ในลักษณะแบบนี้อย่างนี้ต้องพาไปตรวจสุขภาพแล้วนะไม่ได้มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นคนละอีกรูปแบบหนึ่งมันก็เลยไปไปถึงขั้นตอนว่าถ้าคุณมาในลักษณะอย่างเงี้ยโอ้ยเราเราไม่ไว้ใจแล้วเพราะฉะนั้นเราถึงต้องไลฟ์สดไง อ่าไม่งั้นเราก็ต้องไลฟ์สดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วสิถูกไหมคะแม้กระทั่งครั้งแรกที่เรามีการนั่งคุยกับพมแล้วทางรายการโหนกระแสโทรเข้ามาแล้วเราบอกว่าเรากำลังคุยกับพมแล้วเราเราตั้งโทรศัพท์เนี่ย เรายังไม่พอใจเลยนะที่เสียงออกไปในรายการโหนกระแสเพราะว่าโดยมารยาทของสื่อถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณคุณต้องปิดสายแต่นี่คือคุณปล่อยไปเลยโดยที่เราไม่รู้เพราะเรามันไม่มีจอทีวีอยู่ข้างหน้าไงคะเราก็ไม่ได้รู้เลยว่าเสียงที่เราคุยกับพมหลุดออกไป ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆไม่ใช่ว่าเราลุกขึ้นมาไลฟ์แต่มันต้องมีสิ่งที่คุณทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วตอนนี้บทพิสูจน์ต่างๆมันเริ่มออกมาแล้วไงคะ ว่าไอ้สิ่งที่คุณเข้ามาคุณเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจไหมคุณเข้ามาโดยตามทำตามหนังสือของท่านผู้ว่าจริงไหมคุณทำอะไรที่นอกเหนือจากคำสั่งของท่านผู้ว่าบ้าง อันนี้ค่ะคือสิ่งที่มันมันเริ่มออกมาแล้วแสดงให้ผู้ใหญ่ท่านเริ่มที่จะได้รับรู้อ่ะพอถึงเวลาคุณไปที่โรงเรียนของน้องคุณไปที่โรงเรียนของน้องเหมือนเมื่อเดือนธันวาไหมคุณมีการไปพูดคุยอะไรกับครูที่โรงเรียนบ้างซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าสู่กระบวนการของ ของของที่จะต้องมาเพื่อตอบตอบถามข้อเท็จจริงเนี่ย มันก็ต้องเป็นความจริงที่ต้องหลุดออกมาจากทุกคนไงคะอ่าทีนี้พอพออ่าพอคุณเข้าไปที่โรงเรียนของน้องคุณมีการพูดจาอะไรกับคุณครูบ้างจนมาสู่ขบวนการที่คุณครูต้องมาให้การในชั้นศาล พอครูมาให้การในชั้นศาลเอาแล้วทำไมเอกสารมันถึงมาในลักษณะแบบนี้แล้วก็มาแล้วก็มามามาในลักษณะของการที่เซ็น อ่าคือมันไม่ได้เป็นการถามแบบถามไปตอบไปไงคะคือมันเหมือนเป็นลักษณะเหมือนกับว่าพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วอะไรอะไรในลักษณะอย่างนี้อ้าวพอพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็เฮ้ยเหตุการณ์เนี้ย เฮ้ยทำไมครูไม่เห็นเคยคุยให้เราฟังเลยอะ เอ๊ะทำไมแล้วลูกก็ไม่ก็ก็ก็ลูกก็ไม่ได้คุยให้เราฟังแล้วมันไม่ได้มีสาระอะไรเราก็สงสัยเราก็แค่พิมพ์ไปถามครูว่าเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี้ยมันคืออะไรแล้วพอมาถามลูกมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆนะมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรอ่ะก็คือแค่ไม้เนี่ยที่คุณครูเขามองว่าฝนมันตกแล้วมันก็มีแอ่งน้ำ คือมันเหมือนน้ำขังเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วครูก็กลัวเด็กอ่ะจะย่ำลงไปแล้วรองเท้าจะเปียกครูก็มีความประสงค์ดีก็ไปเอาไม้กระดานน่ะมาพาดให้แล้วก็ให้ลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยเดินบนไม้กระดานมาทีละคนทีละคน ทีนี้ด้วยความที่น้องไนท์เนี่ย คือน้องอาจจะเป็นคนที่วิเคราะห์วางแผนตรงเนี้ยถ้าคุณไปถามครูที่อยู่ที่เนอร์เซอรี่ปหนึ่งคือที่อยู่กับน้องมาเป็นระยะเวลานานๆอ่ะเขาจะรู้ น้องไนท์อ่ะไม่เดินบนไม้นะแล้วน้องไนท์ก็มาเดินตรงไอ้ที่เป็นน้ำที่มันขังอยู่อ่ะแล้วพอคุณครูถามน้องไนท์ก็ให้เหตุผลคุณครูว่าอ๋อน้องวิเคราะห์ดูแล้วว่าไม้กระดานเนี่ยมันดูไม่แข็งแรงมันมีโอกาสที่ถ้าเราไปเดินบนไม้กระดานแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะล้มหรือไม้กระดานพลิกได้แล้วน้องมองว่าน้ำตรงนั้นน่ะเดินไปมันก็ไม่ได้ทำให้รองเท้าอะไรเปียกมากมายน้องก็เลยเดิน เดินตรงแอ่งน้ำนั้นมันคือแค่นี้เราก็ไม่ได้มองมันมีประเด็นอะไรเราคือแค่ถามคุณครูเฉยๆว่าเหตุการณ์นี้ไม่เห็นคุณครูเคยเล่าให้เราฟังเลย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ฟังนะคะในขณะที่น้องเรียนอนุบาลสามหรือว่าปหนึ่งปสองหรือปไหนครูจะมีการเล่าให้ฟังอย่างเช่น ครูจะเคยเล่าให้ฟังว่าเราเราไม่พูดถึงคุณครูที่อยู่ปสามเพราะคุณครูที่อยู่ปสามเนี่ยจริงๆแล้วเจอน้องอ่ะโรงเรียนเพิ่งเปิดแค่เดือนนิดๆเองค่ะอาจจะเจอน้องไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแต่ครูที่อยู่กับน้องมานานๆเนี่ยเอาเรายกตัวอย่างให้ฟังอย่างครูที่อยู่อนุบาล อนุบาลสาม ไม่แน่ใจปหนึ่งหรืออนุบาลสามก็คือมันจะมีเวลาที่น้องไนท์ถอดรองเท้าอ่ะเวลาที่น้องไนท์จะเข้าห้องเรียนถอดรองเท้าเนี่ย เหมือนเวลาเราเข้าบ้านอ่ะ หรือเราจะเข้าสถานที่ไหนเราจะถอดโดยหันหัวเข้าใช่ไหมคะแต่น้องไนท์เนี่ยจะถอดโดยการ หันหัวออกอ่าแล้วคุณครูก็ถามน้องว่าอ้าวลูกทำไมลูกไม่ถอดรองเท้าเหมือนคนอื่น อ่าน้องก็จะบอกว่าอ๋อเวลามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราไม่ต้องไปกลับตัวไงถ้าเราหันหัวออกเราก็สามารถใส่รองเท้าแล้วก็วิ่งไปได้เลยอันนี้คือวิสัยทัศน์ของคุณครูเขามองว่าอ๋อเออน้องไนท์คือแนวความคิดน้องไนท์มันมีแนวความคิดที่แตกต่างแล้วครูก็มองว่าเออมันก็มันก็โอเคครูก็ไม่ได้มีอะไรคือทุกอย่างมันเนี่ยค่ะคือกำลังจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยครูเขาก็จะจับประเด็นแล้วมาเล่าให้เราฟังซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของการพูดคุยกันน่ะ หรือว่าอย่างเช่นตอนที่น้องไนท์เข้าโรงเรียนใหม่ๆเราเขียนกอไก่เราเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะเราเขียนปกติแต่น้องไนท์จะเขียนกลับหัว อะไรอย่างเงี้ยอ่า คือครูก็จะแบบเป็นเรื่องมาเล่าให้ฟังอ่ะน้องมีอ่ากิจกรรมน้องทำอะไรบ้างน้องร้องเพลงน้องทำน้องเป็นคนขี้ลืมนะอ่าบางทีให้เอาไปทำอะไรแล้วน้องก็ลืมน้องก็อ่าทำงานไม่เรียบร้อยนะตรงนี้เขียนไม่เรียบร้อย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ของการพูดคุยกันน่ะแต่การที่พอแชทมันออกไปอ่ะแล้วคุณเอามาปั่นอย่างเงี้ยมันทำให้โรงเรียนก็เสียหายคุณครูก็เสียหาย เราเองก็เสียหายคือทุกอย่างมันเสียหายหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นที่เราจับได้นะคะคุณต้อหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณครูบางท่านเนี่ย คุณครูก็บอกว่า ไปนำคลิปเก่าๆที่เราเคยโพสต์อะค่ะ คือเป็นคลิปเก่าๆที่เราเคยโพสต์ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของของคนที่มีลูกอะนะโดยเฉพาะลูกคนเดียวเวลาลูกของเราเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนเนี่ย มันก็จะมีการถ่ายรูปมาลงในเฟซมาลงใน ติ๊กต็อก มาลงอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วคุณไปขุดเอารูปเก่าๆเหล่านั้นน่ะแล้วมาลงในโซเชียลแล้วคุณก็มาแต่งเรื่องเอาแล้วก็ดึงคุณครูเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย คุณทำแบบนั้นทำไมมันไปคุกไปคุกคามโรงเรียนไปคุกคามคุณครูเขาจนเขามีความรู้สึกว่าเขา ไม่มีความเป็นส่วนตัวคือเหมือนกับว่ากลายเป็นว่า คือถึงได้บอกไงว่าคุณนี่มันเป็นขบวนการแล้วว่ามันไม่มันไม่มันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติอะค่ะคือคุกคามทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้น้องเหมือนสกัดทุกอย่างอะ ผลักออกไปจากน้องอะ อ่า เพราะฉะนั้นคุณคุณเลิกพูดได้แล้วว่าคุณทำเพื่อน้องอะเลิกพูดได้แล้ว อย่างเช่นไอ้กะไอ้แค่ที่น้องพูดเรื่องที่เป็นความจริงอะว่าคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย เอาเรื่องของคนอื่นมาพูดโดยเอาข้อความเท็จเรื่องที่ไม่เป็นความจริงมาพูดเนี่ยให้ระวังติดระวังคุกนะแค่นี้คุณยังจะเป็นจะตายกันเลยแล้วคุณขู่เรื่องคุกเนี่ยขู่เรื่องตอกฝาโลงเนี่ยคุณขู่มากี่เดือนแล้วคะน้องพูดแค่ประโยคเดียวแล้วน้องก็มีเหตุผลของน้องนะโอ้โหคุณจะเป็นจะตายกันเลยสรุปใครเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นเด็กกันคะเนี่ย ฮะโตแต่ตัวแล้วแล้วแล้วพฤติกรรมยังเป็นเด็กหรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมคะคือมันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะคุณแบบมาทำให้มันเป็นเรื่องทุกอย่างอ่ะ ประเด็นเรื่องแชทจะมีข้อสงสัยไหมคะอ๋อมันมีเรื่องหนังสืออีกเรื่องนึงใช่ไหม ใช่ไหมคะก็คือมีสองเรื่องที่มีการไป ก็ไม่มีอะไรก็เรื่องหนังสือก็ไม่มีอะไรก็กะอีกแค่ว่า น้องเนี่ย คุณครูให้น้องเนี่ยคือมันมีการบ้านที่น้องยังทำไม่เสร็จบางส่วนแล้วครูก็เลยบอกให้เอาลงมาทำที่ โรงอาหารเลยช่วงพักเที่ยง แล้วพอลงมาปุ๊บคุณครูอันนี้พี่ก็ได้ถามน้องเพราะครูก็ยังไม่ได้เล่ารายละเอียดให้พี่ฟังไงคะเพราะวันนั้นที่ถามไปอ่ะครูก็ยังไม่ได้เล่าให้พี่ฟัง แล้วพอครูไม่เล่าพี่ก็ไม่ได้ติดใจพี่ก็มาถามจากน้องไง น้องก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะก็คือครูให้หยิบหนังสือลงมาน้องก็คิดว่าน้องหยิบหนังสือมาแล้วที่โรงอาหารแล้วพอครูถามปุ๊บน้องก็บอกว่าน้องหยิบมาแล้วเดี๋ยวน้องหาก่อนแล้วน้องหาหนังสือที่โรงอาหารนะคะ หาจนกระทั่งเหมือนกับว่าหมดเวลาที่จะต้องขึ้นไปข้างบนน่ะแล้วแล้วน้องก็เลยวิ่งขึ้นไปดูข้างบนว่าเอ๊ะทำไมหาไม่เจอก็พอไปดูข้างบนปุ๊บอ้าว อ้าวหนังสืออยู่ข้างบนแล้วสุดท้ายครูก็มาบอกว่าอ๋อครูครูก็เห็นแล้วว่าน้องไม่ได้หยิบลงไปแล้วน้องก็เลยถามน้องก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแล้วถ้าครูเห็นตั้งแต่แรกแล้วครูจะให้น้องหาทำไมตั้งนาน คือน้องจะมีความคิดที่แบบ คือมันไม่ใช่เป็นการโต้เถียงแต่เขามีความสงสัยเขาก็ถามอะค่ะคือจริงๆมันก็เป็นพี่ก็ว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรอะเด็กสงสัยเด็กถามได้ไหมอะ ก็ไม่เห็นผิดปกติเด็กรุ่นใหม่ส่วนมากเขาก็กล้าพูดกล้าถามอยู่แล้วอะ เออก็เหมือนเขาถามครูเอาครูก็รู้เอาถ้าครูเห็นผมตั้งแต่แรกว่าผมไม่ได้เอาไปแล้วทำไมครูไม่บอกผมอันนี้คือเขาเขาเก็บไว้ในใจแล้วเขาก็มาบอกแม่ว่าเนี่ยแม่พอแม่ถามก็เล่าให้ฟัง เนี่ยน้องยังสงสัยเลยแล้วถ้าครูเห็นแต่แรกแล้วครูให้น้องหาทำไมครูก็บอกว่าอ๋อน้องไม่ได้หยิบมาน้องก็แค่วิ่งไปเอาแค่นั้นเองแสดงว่าน้องอาจจะลืมหรือเอามาแล้วมันตกแล้วเพื่อนหยิบไปวางให้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่น้องพูดก็แค่นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยในสิ่งที่ถามแล้วมาถามว่าเราไปไปอะไรคุณครูได้ยังไงมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะก็เรื่องแค่นี้ เออ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณไปเล่าให้บุคคล คือไปเล่าในที่อื่นแต่เหตุการณ์ตรงเนี้ยครูไม่เคยเล่าให้เราฟังเราก็เลยสงสัยเราก็เลยไลน์ไปถามแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้อง คือตอนนี้เรายังไม่เคยได้ยินจากปากครูเลยว่าไอ้สิ่งที่แม่ไปถามเนี่ยมันทำให้คุณครูเครียดถึงขนาดจะลาออกเนี่ยครูก็ยังไม่ได้บอกเราเลยว่าเขามีความรู้สึกแบบนั้น ตอนนี้ครูก็ยังมีการส่งมาอยู่เลยว่าเอาวันนี้เหมือนเหมือนเมื่อวานซืนน่ะครูหลังจากคุยเรื่องนั้นแล้วครูก็ยังมีการส่งมาว่าวันนี้น้องมีการบ้านหน้านี้หน้านี้นะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นวันสุนทรภู่ครูก็มีการส่งเข้ามาว่าน้องไม่มีการบ้านนะคะ อะไรอย่างเงี้ย